เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RO ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการย่อยไอเทมในกล่อง Old Hat Box v หนึ่ง ที่เป็นกล่องเก่านะครับ ให้กลายเป็นกล่อง Old Hat Box v สอง ก็สำหรับใครที่เปิดไอเทมในกล่อง Old Hat Box v หนึ่ง ได้เกลือมาเยอะๆนะครับ เราก็สามารถนำไอเทมพวกนั้นมาย่อยเพื่อรับเป็น Costume Piece ที่เอาไว้ใช้แลกกล่อง Old Hat Box v สอง อีกทีหนึ่งนะครับ โดยเริ่มต้นให้เพื่อนๆเดินมาที่พิกัดนี้ แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ย่อย costume เราสามารถตรวจสอบไอเทมที่ใช้ย่อยในกล่อง Old Hat Box v หนึ่ง ได้ โดยการกดที่รายละเอียดการย่อย ในนี้ก็จะโชว์ไอเทมทั้งหมดในกล่อง Old Hat Box v หนึ่ง ว่าเราสามารถนำไอเทมชิ้นไหนนำมาย่อยกันได้บ้าง จากนั้นเลือกไอเทมที่เราต้องการจะย่อยใส่ลงไปในช่องขายไอเทมเลยนะครับ ข้อระวังสำหรับไอเทมที่ตีบวกและสวมใส่การ์ดควรตรวจสอบให้ดีก่อนนำลงไปย่อย costume ด้วยนะครับ เพราะค่าตีบวกและการ์ดที่สวมใส่จะหายไปพร้อมกับไอเทมชิ้นนั้นๆได้ ผมจะลองย่อยให้ดูหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ เมื่อย่อยแล้วจะได้รับไอเทม Costume Piece มาหนึ่งอันต่อการย่อยหนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวผมจะลองย่อยอีกครั้งนะครับ โดยรอบนี้ผมจะย่อยเป็นไอเทมของ Old Hat Box v หนึ่ง รวมถึงไอเทมชิ้นอื่นๆ ที่ไม่ใช่ในส่วนของ Old Hat Box v หนึ่ง กันด้วยนะครับ โดยการย่อยไอเทมในส่วนนี้ เอ็น พี ซี จะทำการย่อยเฉพาะไอเทมของ Old Hat Box v หนึ่ง เท่านั้น ไอเทมส่วนอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ในกล่อง Old Hat Box v หนึ่ง เอ็น พี ซี จะทำการคืนไอเทมชิ้นนั้นๆ มาให้กับเรานั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราได้ไอเทม Costume Piece มาพอประมาณแล้ว เราสามารถนำไอเทม Costume Piece ไปแลกเป็นกล่อง Old Hat Box v สอง กันได้ที่ เอ็น พี ซี แลกชิ้นส่วน costume ที่อยู่ด้านบนใกล้ๆกันตรงนี้เลยนะครับ โดยกล่อง Old Hat Box v สอง เราจะต้องใช้ไอเทม Costume Piece จำนวน ห้า ชิ้นกับเงินอีก หนึ่งแสน เซนีต่อการแลกไอเทม Old Hat Box v สอง หนึ่ง กล่องนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถเคลียร์ไอเทมเกลือที่ได้รับจากกล่อง Old Hat Box v หนึ่ง มาเป็นกล่อง Old Hat Box v สอง กันได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ